ตลาดตราสารหนี้ไทยกำลังจะเดินตามรอยกิมจิบอนด์ของประเทศเกาหลีใต้หรือไม่ หลังจากที่เงินทุนต่างชาติไหลเข้ามาลงทุนอย่างต่อเนื่อง ยอดการถือครองแตะระดับ 8.6 แสนล้านบาท จนทำให้ภาพรวมการลงทุนในตลาดตราสารหนี้ผิดเพี้ยนไปจากปกติ สะท้อนจากอันดับเครดิตที่ดีอย่างให้ผลตอบแทนสูง ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและพัฒนาตลาดตราสารหนี้ สมาคมตลาดตราสารหนี้ไทย สุชาติ ธนทิติพันธ์ยอมรับว่า ปัจจุบันตลาดตราสารหนี้ไทยอาจจะคล้ายกับตราสารหนี้เกาหลีใต้ในอดีต ซึ่งเป็นภาวะที่ไม่ปกติของตลาด ในช่วงนั้นเกาหลีใต้มีอันดับเครดิต AA ลบแต่กลับให้ผลตอบแทนที่สูงกว่าไทย ที่มีอันดับเครดิตน้อยกว่าคือ A ลบทำให้กองทุนตราสารหนี้ของไทยไปลงทุนในพันธบัตรเกาหลีใต้เป็นจำนวนมาก จนท้ายที่สุด อัตราผลตอบแทนของตราสารหนี้เกาหลีใต้ก็ปรับตัวลดลงจนกลับเข้าสู่ภาวะปกติ เช่นเดียวกับตลาดตราสารหนี้ไทยในปัจจุบัน เมื่อเทียบกับตลาดในภูมิภาค เช่น มาเลเซีย อินโดนีเซีย และฟิลิปปินส์ ที่มีเครดิตประเทศนั้นใกล้เคียงกันมาก แต่อัตราผลตอบแทนของตลาดตราสารหนี้ไทยที่มีอันดับเครดิตดีกว่าฟิลิปปินส์กลับสูงกว่า เช่นเดียวกับมาเลเซียที่อันดับเครดิตดีกว่าไทย ก็ให้ผลตอบแทนสูงกว่าไทย ถือภาวะผิดปกติของตลาดที่เกิดขึ้น และเป็นปรากฏการณ์ชั่วคราว ซึ่งในท้ายที่สุดก็จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติในที่สุด ด้านประธานเจ้าหน้าที่การลงทุนตราสารหนี้ บริษัทหลักทรัพย์จัดการลงทุนกรุงศรี ศิระคล่องวิชาบอกว่า พฤติกรรมการลงทุนในตลาดตราสารหนี้ของต่างชาติเปลี่ยนไป จากที่เคยลงทุนในตราสารหนี้ระยะสั้น เอากำไรค่าเงินบาท โยกไปลงทุนในตราสารหนี้ระยะยาว อายุมากกว่า 10 ปีเพิ่มมากขึ้น ทำให้เชื่อว่าเงินที่เข้ามาลงทุนในตลาดตราสารหนี้ไทยในปัจจุบัน น่าจะเป็นเงินลงทุนจริง เพราะเศรษฐกิจไทยเองก็เติบโตอย่างแข็งแกร่ง ประธานเจ้าหน้าที่การลงทุนตราสารหนี้ บริษัทหลักทรัพย์จัดการลงทุนกรุงศรียังบอกด้วยว่า ค่าเงินบาทที่แข็งค่าทำให้ผลตอบแทนรวมจากการลงทุนในตราสารหนี้ไทยปรับตัวขึ้นมาโดดเด่น เมื่อเทียบกับค่าเงินของตลาดเกิดใหม่ในช่วงที่ผ่านมา ส่วนใหญ่อ่อนค่าเพียงร้อยละ 0.5 เมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐ แต่เงินบาทเองกลับแข็งค่าขึ้นกว่าร้อยละ 6 เมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐ ดังนั้นจึงเชื่อว่านักลงทุนต่างชาติคงมาทยอยลงทุนเพิ่มเพื่อไม่ให้พลาดผลตอบแทนที่ดี
สำหรับตลาดตราสารหนี้ปีนี้นะครับเราก็เห็นความสนใจจากต่างชาติเข้ามาลงทุนมากพอสมควร ในปีนี้เนี่ยต่างชาติมาถือครองพันธบัตรรัฐบาลเราเพิ่มขึ้นประมาณ 150,000 ล้านบาทแล้วนะครับซึ่งตรงนี้ก็มีส่วนหนึ่งที่อาจจะครบกับค่าเงินบาทบ้างช่วยให้เงินบาทแข็งค่าขึ้น แต่ว่าตัวการลงทุนของต่างชาติที่เราเห็นเนี่ยก็มีลักษณะน่าสนใจคือในช่วง1เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นพฤติกรรมต่างชาติเปลี่ยนจากการลงทุนตัวสั้นๆไม่เกิน1ปีเนี่ยเป็นการลงทุนบอนด์ระยะยาวมากขึ้น ซึ่งจากการสอบถามเราก็คิดว่าเงินลงทุนส่วนนี้เนี่ยเป็นเงินลงทุนจาก พวกกองทุนพันธบัตรที่เป็น real money จริงๆนะครับเพราะว่าถ้ามองในแง่ของ benchmark ตลาดตราสารหนี้ในเมืองไทยกับตลาด emerging ด้วยกันเนี่ยเรามีน้ำหนักประมาณสัก 7% นิดๆนะครับแต่ว่าการลงทุนที่ผ่านมาเนี่ยเขาค่อนข้าง underweight เมืองไทยอยู่ถือแค่ประมาณสัก 5-6% เพราะฉะนั้น flow ส่วนหนึ่งคงเป็น flow ที่เข้ามาลด underweight ของเมืองไทยลง ในแง่ของ performance เราเองก็ดึงดูดพอสมควรเพราะว่าถ้ามองจากตัวตราสารหนี้เราเนี่ยอาจจะดอกเบี้ยความจูงใจอาจจะไม่เท่าพวกลาตินอเมริกาแต่ว่าปีนี้เนี่ยเราได้เปรียบจากการที่ค่า FX เราแข็งค่าขึ้น
ขณะที่ปลัดกระทรวงการคลังอารีพงษ์ภู่ชอุ่มยืนยันว่าไม่พบการเก็งกำไรค่าเงินบาทแต่เงินทุนต่างชาติที่ไหลเข้ามาจำนวนมากเพราะการเสนอขายบอนด์เงินเฟ้อและการออกบอนด์ในกองทุน
3-4 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยตัวเลขการไหลเข้าของเงินเนี่ยมีจำนวนเยอะเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านๆมานะครับ เราก็ไปดูว่าเงินนี้เนี่ยมันเข้าไปลงที่ไหนส่วนใหญ่ ก็ดูว่าส่วนใหญ่เนี่ยลงไปที่ตลาดพันธบัตร แล้วก็ส่วนเป็นส่วนใหญ่โดยตลาดหุ้นเนี่ยก็ไม่ได้มากนะครับ แล้วก็ตลาดทางด้านมา ลงในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ก็ไม่ได้เยอะ การที่จะเก็งกำไรในเรื่องค่าเงินบาทก็ไม่ได้มีนะครับแต่ว่าเป็นพื้นฐานที่ได้คุยกับทางด้าน การเงินนะครับบอกว่าประเทศไทยเนี่ยตอนนี้เนี่ยเป็นที่สนใจ ในภูมิภาคอาเซียนในการที่จะมาลงเงินแล้วก็ได้อัตราผลตอบแทนที่ดีนะครับ แล้วก็มีความมั่นใจว่า มันจะไปได้ดีเขาเรียกว่าเป็นที่ที่ปลอดภัย ก็เลยมีการดูว่าไหลเข้ามาที่ประเทศไทย เป็นเยอะมากและที่ผ่านมาในช่วง ที่จะทำให้ตัวเลขเข้ามาเยอะเนี่ยก็เกิดมีการ ขาย ของกองทุนอสังหาริมทรัพย์ที่ในตลาดก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งที่เกิดขึ้นมาขอไม่เอ่ยชื่อนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของ ทางภาค สำนักบริหารหนี้สาธารณะเองเนี่ยได้ออก Inflation Linked Bond ซึ่ง2ตัวนี้เนี่ยมีส่วนหนุนกันที่ทำให้เงินการไหลเข้าก้อนใหญ่จากต่างประเทศเข้ามาด้วย ครับเป็นจำนวน 4-5 หมื่นล้านบาท ประมาณ 50,000 ล้านบาท เพราะฉะนั้นเนี่ยการดำเนินการอย่างนี้เนี่ย ก็ได้ดูว่าโอเคการออกพันธบัตรจากนี้ไปของทางด้านรัฐบาลเองเนี่ย ก็ไม่มีลักษณะที่เป็นแบบที่ผ่านมาของ inflation linked bond นะครับเป็นเรื่องของการกู้พันธบัตร เพื่อการขาดดุลเนี่ยก็ ที่ผ่านมาก็สามารถที่จะส่วนใหญ่ประชาชนคนไทยเนี่ยเป็นผู้ซื้อเพราะฉะนั้นแรงที่จะให้เงินเข้ามาจากต่างประเทศจากการขายพันธบัตรอะไรตรงนี้ก็จะน้อยน้อยลงไป แต่ว่ายังไงก็ตาม ก็ยังมีคนสนใจที่จะมาลงทุนในตราสารในประเทศไทยเยอะอยู่